สวัสดีฮะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้จัด มักกะสัน สามารถจอดรถได้ริมร้านข้างทางเลยนะครับ นี่เจ๊จัดใส่เสื้อเหลืองด้วยวันนี้ ผมก็เพิ่งมาเคยกินครั้งแรกนะฮะ อันนี้ลีลาเจ๊แกก็ไม่ธรรมดา มีเครื่องในครบ แต่ที่สำคัญคือราคาแค่ 50 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นไปได้ยังไง 50 บาท ดู คือว่าสู้ร้านเนื้อดีๆได้เลยนะฮะ นี่สับโบ๊ะโบ๊ะบะบะ ผมสั่งเป็นเกาเหลานะครับ พิเศษ 60 บาท แต่ถ้าธรรมดาก็ 50 บาท ข้าว 10 บาทเต็มถ้วยเลยครับ นี่มาแล้วจานแรก ดูดีเทล อันนี้มีน้ำตกด้วยนะฮะ ใส่เลือดด้วย เอ็นแบบว่าดุกๆๆ อันนี้น้ำจิ้มผสมเองนะฮะ ก็มีพริกน้ำส้มน้ำปลาอะไรก็ว่าไปนะครับ ราดลงไปนะครับ ตักขับขมับมือ อื้อหือ คำที่สองไป ลั่นๆเลยนะฮะ ไม่พอครับ สั่งชามที่สองมาเลย จานแรกหมดแล้ว เกลี้ยงมาก ไม่เหลือเลย อันนี้เราไปคีบผักมาต่อครับ เพื่อที่จะมาโรยกินนะฮะ ผักอันนี้ฟรีนะครับผม นี่กินไปก็ดูเจ๊แกทำกับลงไปนะฮะ ลองมากินกันดูครับ เจ๊จัดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังมักกะสันนะฮะ ปักหมุดได้เลยจ้ะ จัดไป